สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านลำนางแก้วของเรานะคะ ซึ่งโรงเรียนบ้านลำนางแก้วของเราตั้งอยู่ในจุดภูมิศาสตร์ทางด้านแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเชิงระบบนิเวศวิทยา ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน แล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งเรามีท่านวิทยากรที่เป็นปราชญ์ชาวบ้าน คอยให้ความรู้และก็ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของครูให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้คุณครูของเรานะคะ ก็สามารถที่จะบูรณาการการจัดการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย และก็ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระสำหรับวันนี้เราจะพาท่านไปเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ใกล้โรงเรียนที่สุดค่ะ ติดรั้วโรงเรียนเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือวัดลำประโคนหรือว่าวัดลำนางแก้ว ตามมาดูกันค่ะว่าวันนี้คุณครูของเราจะสามารถบูรณาการการจัดการเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ในวัดลำนางแก้วอะไรได้บ้าง ตามมาเลยค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยลำประโคนก็ไม่ไม่ได้ชื่อลำประโคนนะ ลำปะคน
คน
คนลำปะคน
ไม่มีสระโอ
ลำปะคนคอนอหนูเนี่ยไปไหนก็เจอคนเนี่ย
คอนอ
เขาก็เรียกลำปะคนลำปะคนเลยมาเพี้ยนเป็นลำปะโคนลำปะโคน เจ้าแม่นางแก้วเริ่มแรกตั้งแต่โอ้โห แต่ฉันเกิดมาก็เห็นแล้วนะ เกิดมาก็เห็นศาลแล้วศาลเจ้าแม่นางแก้วนี่จะย้ายบ่อยมาก เจ้าแม่นางแก้วก็เป็นความเชื่อ มันมีลำน้ำ ทางที่ผ่านมาจากโนนสำโรงจะเป็นห้วยแก้ว เป็นความเชื่อ ของคนรุ่นนู้นปู่ย่าตายาย มีความเชื่อว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเพื่อ หาที่ยึดเหนี่ยว ใจ สร้างมาในพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม จาก อันนี้จะเป็นพญานาคสะอโนดา ทั้งสี่ทิศหน้าทั้งหมด เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ เป็นสัญลักษณ์ผู้ให้น้ำ หัวที่หนึ่งนี่ให้ไปยัง มนุษย์หัวที่สองก็ให้ไป หิมพานต์หัวที่สามก็ไป นรกหัวที่สี่ก็ไปสวรรค์
นี้เรียกว่าอะไรคะ แล้วทีนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนเขียนอธิบายความหมายของคำว่ารอยพระพุทธบาทจำลองนะแล้วก็งานชิ้นที่สองนะคะ ก็คือจะให้นักเรียนนะคะเขียนประวัติความเป็นมาของรอยพระพุทธบาทจำลองที่เราได้รับความรู้จากพระอาจารย์เมื่อสักครู่นะคะค่ะในส่วนของกิจกรรมการเรียนรู้กลุ่มสาระภาษาไทยนะคะ ดิฉันก็ได้เชื่อมโยงไปสู่แหล่งเรียนรู้วัดลำประโคนนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนนักเรียนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เขาสัมผัสคลุกคลีมาตั้งแต่เด็กนะคะเมื่อดิฉันได้บูรณาการเข้าสู่กลุ่มสาระภาษาไทยนะคะก็จะเป็นเรื่องของคำศัพท์นะคะให้นักเรียนบอกคำศัพท์ต่างๆที่อยู่ในวัดนะคะที่นักเรียนสนใจนะคะนอกจากนี้ก็ยังเชื่อมโยงไปสู่การเขียนเรียงความนะคะ ในเรื่องของประวัติความเป็นมาของวัดลำประโคน และประวัติความเป็นมาของรอยพระพุทธบาทและนักเรียนก็สามารถเรียบเรียงถ้อยความมาเป็นเรียงความได้อย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ
เอาใหม่เอาเสียงใหม่ temple คำว่านี้เหมือนคำว่าอะไรครับผลไม้ เหมือนคำว่าอะไรครับผลไม้ apple ธงธรรมจักรศาสนาพุทธเขาใช้คำว่า Buddhism Buddhism Monk โอเคอ่ะคำนี้ตรงข้ามกันกับพระไม่ใช่ข้ามสิ อายุน้อยกว่าพระ you have เนนะเอาเสียงว่า novice
ครับสำหรับผมแล้วนะครับผมมองว่าการเรียนภาษาอังกฤษที่สนุกเนี่ยต้องเรียนรู้จากสิ่งที่มันใกล้ตัวก่อน ถ้าหากว่าเขารู้สิ่งใกล้ตัวเป็นภาษาอังกฤษทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น และมันจะสนุกมากขึ้น อีกอย่างคือเขาสามารถจับต้องได้ด้วย อย่างเช่นวันนี้นะครับพวกเราก็ได้มาเรียนรู้ที่วัดลำลังแก้ววัดลำประโคนนะครับซึ่งเด็กๆก็จะได้เรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆ สิ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า อย่างเช่น รอยพระพุทธบาทเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร หรือคำว่าศาลเจ้าแม่อย่างเงี้ยภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ซึ่งถ้าหากว่าเด็กรู้ปุ๊บเนี่ยเด็กเขาจะสามารถต่อยอดได้เอาไปเล่าให้ผู้ปกครองฟังให้เพื่อนฟัง และถ้าหากว่าคนอื่นที่ไม่รู้เนี่ยก็จะมีคนหนึ่งที่อาจจะรู้บ้างก็ต้องเป็นการเพื่อนสอนเพื่อน เพราะฉะนั้นผมมองว่าการที่เด็กเรียนรู้จากสิ่งที่ใกล้ตัว และก็จับต้องได้จะเป็นสิ่งที่สามารถส่งเสริม และก็พัฒนาทักษะของเขาได้อย่างดีเยี่ยมครับ
ตรงนี้สิ นี่ มาถึงตรงไหน นี่หกสิบสี่ วัดมา ร้อยแปดสิบบวกกับอีกยี่สิบห้า สองร้อยห้า สองร้อยห้าค่ะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะก็จะเห็นว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมีอยู่ทุกที่แม้กระทั่งการที่เด็กๆเนี่ยได้มาเรียนรู้ในวัดนะคะจากสิ่งที่น่าสนใจในที่นี่นะคะก็คือรอยพระพุทธบาทจำลองนะคะนอกจากว่าเด็กๆจะได้รู้ประวัติความเป็นมาแล้วเนี่ยเขาก็ยังจะสามารถเชื่อมโยงกับคณิตศาสตร์นะคะอย่างเช่นว่ามีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะนักเรียนก็จะสามารถ วัดความยาวความกว้างเพื่อที่จะหาพื้นที่ได้ นอกจากนี้นะคะก็ยังเชื่อมโยงไปถึง เรื่องของปริมาตรนะคะปริมาตรของฐานรอยพระพุทธบาทนะคะโดยใช้เนื้อหาของวิชาคณิตศาสตร์ได้นั่นเองค่ะ สิ่งที่เด่นชัดที่สุดนะคะก็คือในเรื่องของศิลปะค่ะศิลปะหรือเอ่อจะเน้นไปที่ทัศนศิลป์นะคะอย่างเช่นจิตรกรรมนะคะก็จะเป็นพวกภาพวาดในฝาผนังนะคะในด้านของประติมากรรมก็เป็นพระพุทธรูปนะคะซึ่งพระอาจารย์เนี่ยก็ได้บรรยายเกี่ยวกับว่าพระพุทธรูปจากที่ต่างๆก็จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะคะอย่างที่สามของทัศนศิลป์เลยก็คือในเรื่องของสถาปัตยกรรมนะคะจะเป็นพวกลวดลายลายประดับของโบสถ์นะคะการก่อสร้างต่างๆนะคะนักเรียนก็จะ ได้เรียนรู้หลายอย่างด้วยกันนะคะ
วันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของบ้านลำนางแก้วและวัดของเรา ความเป็นมาของชุมชน และจุดเริ่มต้นของงานปิดทองรอยพระพุทธบาท รู้สึกดีใจ ที่ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ใกล้ตัว และภูมิใจ ที่ชุมชนของเรามีสิ่งที่ดีงาม
วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องประวัติของวัดลำนางแก้ว ประวัติของหมู่บ้าน ประวัติของแม่นางแก้ว และประวัติของรอยพระพุทธบาทค่ะ และอีกทั้งยังได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ศิลปะ ภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ หนูรู้สึกดีใจที่ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ของหมู่บ้านของเรา เพื่อสานต่อความรู้และวัฒนธรรมที่ดีงามของชุมชนของเราสืบไปค่ะ
คณะครูนักเรียนได้มาศึกษาประวัติความเป็นไปเป็นมาของชุมชน ลำประโคนหรือลำนางแก้ว เปิดโอกาสให้นักเรียนมาศึกษา ได้ศิลปะวัฒนธรรม พื้น บ้านชุมชน ชุมชนของเรา แนวทางในการศึกษาของเยาวชนต่อไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานะคะเรียนรู้นะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทางโรงเรียนบ้านลำนางแก้วนะคะที่ได้มีการจัดการเรียนรู้นะคะบูรณาการท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นที่ที่มีคุณค่านะคะสมควรแก่ที่นักเรียนจะได้ได้มาศึกษาในวันนี้ ซึ่งโรงเรียนบ้านลำนางแก้วเป็นหนึ่งในโรงเรียน ต้นแบบนะคะเป็นโรงเรียนตัวอย่างของเขตพื้นที่นะคะที่มีการจัดการเรียนรู้นะคะบูรณาการ แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นได้อย่างเป็นระบบในวันนี้ก็ขอชื่นชม แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนบ้านลำนางแก้วนะคะได้ทำงานเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ต่อไปนะคะค่ะขอบคุณค่ะ